นี่ลูกนี้นี่ลูกนี้ ไหนวะ
ไหน ลูกไหน
นี่ลูกเนี่ยละนี่นี่ ลูกน้อยนี่ นี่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 ลืมตาแล้ว อ่ะ นี่
ไม่ต้องลืมตาก็ได้
เนี่ยมันแก่ ที่เขาบอกว่าลืมตาน่ะมันคือมันแก่เข้าใจโบ
มันปิดตาเลย
โอ้ยเนาะ มาดุสำเนแล้ว
อะไร
มาดุสำเนแล้วก่อนเจ้าก็มาต้มกอดนี่ นี่อันนี้มันก็แก่แล้วนี่ แก่แล้ว เอาเอาไป
อืม
เอาไป นี่เต็มเลย เต็มรุยเต็มรุยเต็มรุย เต็มเลย เอาเก็บอุ๊บอืม นี่ โอ้
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
อืมอืม
ใช้ได้
อืม